สวัสดีครับ FC ผู้มีอุปการะคุณนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2ของวัชิรบารมีนะสำหรับคลิปล่าสุดนะฮะก็ถ่ายให้ชมกันเพลินนะฮะ คลิปแรกก็จบไปแล้วนะฮะ แต่อย่าจะยาวเกินนะฮะก็ถ่ายวันนี้แผงน้อยนะครับอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วว่าแผงน้อยเพราะว่าฝนตกหนักนะครับฝนตกหนัก นะฮะก็เดี๋ยวไปต่อกันจากคลิปที่แล้วนะฮะไปชมพระกันนะฮะ ชมพระกันเพลินนะครับ FC ครับ นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะฮะ นี่เก็บแล้วนี่ก็รวยแล้วนะท่วมแล้วนะฮะ เก็บเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ดีไหมขายดีปะ คนน้อยเนาะวันนี้นะฝนตกนะฮะฝนตกนะครับผม นะ ก็ต่ออะไรกันนะฮะพันจง1,700นะ เยอะแยะเลยเนี่ย ก็โทรเบอร์เดียวกับมานพได้นะนี่ฮะ นี่เบอร์เดียวกับมานพเขาละฮะเมื่อกี้นี่นะ อย่าไปถามซื้อสร้อยเขานะ <laughs> มานพ กำลังแบบคล่ำเคร่งเลยนะฮะ <laughs> เจอเนี่ยพี่น้องเรานะฮะ ผมก็ลืมชื่อพี่เขาตั้งนานผมเป็นสมองไม่ค่อยดีนะฮะ
อืม
พี่ขอชื่อเล่นอีกทีนึงไง
ชื่อล่ำครับ
พี่ล่ำนะพี่ล่ำพาหลุดโอ้นี่ฮะ พี่ล่ำนะฮะ วันนี้ดีไหมพี่ล่ำครับ
พอได้ครับพอได้
พอได้นะ
ครับ
นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ดูว่าพี่ล่ำเขามีอะไรมามั่งนะฮะ นี่นะฮะ FC
เยอะมาก
นี่ฮะ เนี่ยดินชิ้นผงอะไรมีหมดฮะ พี่ล่ำวันนี้มีอะไรเด็ดๆโชว์บ้างครับพี่
ของเด็ดไม่มีอะไรเลย
ของเด็ดนะ
มีแต่เต่าตัวเดียวเลย
เต่าอะไรพี่เต่าอะไร
นี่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 
อ๋อเต่า
นี่ สภาพ
โอ้โหสภาพนะโอเคนะนี่ของเด็ดเลยนะมีขาด้วยนะฮะ เนี่ย เปิดเท่าไหร่พี่ล่ำอย่างเงี้ย
เอาไป1,500ครับ
1,500เนี่ย FC
กรอบเงินนะ
พร้อมเลี่ยมเงินเนี่ยโอ้โหเลี่ยมเงินก็จะเป็นพันแล้ว FC ครับผม เนี่ยนะฮะ ทักมากันนะ FC นะ ทักมากันได้เลยนะครับผม เนี่ย พาไปชมกันหนุกหนานนะฮะ ก็ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนครับ FC นะฮะฝนก็ตกผมก็นี่ฮะ พอได้คลิปไปฝากนะครับผม พอได้คลิปไปฝากกันนะครับ ตอนนี้พี่รำกำลังคัดเลยนะฮะ เพิ่งเหมามาเลยพี่หรือไง
เหมามานานแล้วครับไอ้นี่ไม่พระต้อง
นี่ FC ครับ
เขียนหน้าพระ เขียนหน้าพระให้
นี่ฮะ เนี่ยองค์เนี้ยถ้าอยู่ในมือเซียนนะครับ เนี่ย แพงนะฮะนี่ ถ้าหลังไม่มียันยิ่งแพงนะถ้าหลังไม่มียันเป็นยุคต้นนะผมไม่บอกหรอกฮะนี่เดี๋ยวมาซื้อกับพี่ล่ำก็เอานะ นี่ฮะพิมพ์นิยมนะฮะ หลังมียันจะถูกลงมาหน่อยนะฮะแต่ถ้าหลังไม่มียันจะแพงนะ ตีเดี๋ยวติดต่อมาเลยนะติดต่อมาหาพี่ล่ำเลยเพราะเงินเนี่ยนะฮะ ครับผมอันนี้อะไรหลวงพ่ออะไรนะพี่เหมามาอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่รู้หลวงพ่อครับเนี่ย
เนี่ยของแท้นะพี่เนาะอย่างงี้นะ
แท้ครับแท้เลย อันนี้เพิ่งเหมามา
เขาเป็นอะไรอะพี่เป็น ข้างในเป็นอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นผงหรือชานหมาก
เก่านะพี่
เก่า
เนี่ย ถ้ารู้ที่นะผมว่านะมีราคาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่รำขายองค์เท่าไหร่พี่
ร้อยเดียว
ไม่องค์ละ100อะพี่
ร้อยเดียวครับ
นะ
ร้อยเดียวเอง
โอ้โหนะฮะ เนี่ยของดีๆทั้งนั้นเลยครับ FC ครับ เนี่ยไปดูนะ
รู้ที่มั่งไม่รู้ที่
รู้ที่มั่งไม่รู้ที่มั่งนะ เนี่ย เดี๋ยวคุยกันเอานะโทรมาคุยกับพี่รามกันได้เลย พี่รามพระหลุดอยู่แล้วนะฮะหลุดเป็นอาชีพนะฮะ พี่รามครับ
ครับ
เบอร์โทรเลยพี่ชาย
086
086
560
560
6859ครับ
6859นะขออีกครั้งพี่ย้ำ
ครับ 086
086
560
560
6859ครับ
6859โอเคนะฮะขอบคุณพี่รามครับผม
ครับ
ก็ชมแผงอื่นกันต่อนะฮะ FC ครับ โอ้ขายดีไหมครับวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
พอได้จ้า
พอได้จ้านะโอเค
จ้า
นะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
ค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวจะได้ขายได้นี่ FC ดูเลยนะ พระเหมาพระกองนะฮะ วชิระนี่คือเยอะนะฮะอันดับหนึ่งนะฮะมาเกิดมาท่วมกันที่วชิระนี่เยอะแล้วนะ FC ครับ เนี่ย ซื้อพระกุซื้อสมเด็จกันนะซื้อร้อยขายล้านนะ ครับ ให้ดูกันนิ่งๆเลยนะครับขออภัยนะพี่ขอโทษนะ อ่ะนี่พระกงพระกองมีนะ มีอย่างพระกองนี่องค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
20จ้า
โอ้โหนี่องค์ละ20เองครับ FC ครับเนี่ย สมเด็จมีนะฮะ FC ครับ เดี๋ยวผมก็หาเคลียร์กองนี่แหละครับ FC ครับไปหลอก FC อีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ได้
เอาพี่100เดียวพี่
นี่ฮะ เหมา <laughs> ถ่ายให้ FC ชมนะฮะ ถ่าย FC ชมนะฮะ นี่หลากหลายครับ FC ครับ
ใช่เด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเยอะ
นะ โอเคนะฮะ FC ชอบก็เดี๋ยวทักแม่ค้ามานะฮะโทรมาได้เลยขอเบอร์ครับผม
ค่ะ 085ค่ะ
085
729ค่ะ
729
7874
7874 ขออีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ 085
085
729
729
7874
7874นะฮะทักมาหาแม่ค้าได้เลยนะครับผมนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
FC นี่ นี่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 ฮะ FC ครับ นะฮะ โทรมาได้เลยนะครับ FC นะนี่ โอเคครับขอบคุณแม่ค้ามากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ฮะมาแผงต่อไปกันนะฮะ โอ้มาแผงนี้มั่งนะฮะขออนุญาตหน่อยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับเดี๋ยวจะมีคนโทรมาซื้อแน่นอนนะฮะ
ยิ่งซื้อไว้ยิ่งดีใหญ่เลย
<laughs> ป๋าสวัสดีครับ <laughs> นะฮะ
มีค่าทองคำเธอเห็นไหมเนี่ยเหมือนสมเด็จ
อลังการเลยนะฮะในตู้นี้นะฮะ
ไม่เหมือนไม่ลังการหรอกมีไม่กี่องค์หรอกแพงๆ
นี่ ตลับอะไรครับป๋าครับ
เป็นตลับไม่นั่นพุทธจันโตไม่รู้ยุคไหนมันเมื่อเช้าเคยบอกขายไปเนี่ย
โอ้ เก่านะป๋า
เก่า
นี่เปิดเท่าไหร่ครับป๋าครับ
เปิดไว้1,000
1,000นะฮะโอ้โหไม่แพงนะ
ครับ ไม่แพง
ตอนแรกนึกก็จะเป็นล้านนะฮะ
โอ้โห ถ้าล้านหัวล้านแน่นอนเลย
<laughs> นี่ครับ FC ครับผม เดี๋ยวทักมานะ FC
ครับครับ นี่ก็มีเนี่ยทองคำรอบองค์
ครับ เนี่ยนี่อะไรแพงสุดป่ะองค์ไหนแพงสุด
เนี่ยเอาเนี่ยไอเนี่ย
อ๋อสององค์นี้
แพง
สององค์นี้นะ
ไอเนี่ยแพง
อันนี้
เหรียญพ่อแก่ปี13รุ่นแรกอะ
อ๋อ ปีอะไรนะครับป๋า
ปี13
13นะฮะ
รุ่นแรก
อย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
นี่เปิดไว้ปกติเปิดไว้25,000
วันนี้ลดพิเศษ <laughs> เปิด 25,000นะฮะเปิด 25,000นะฮะสนใจก็
ใช่
เดี๋ยวโทรมาถามได้นะครับ FC ครับนะฮะ เนี่ย
และนี่ก็เป็น
ขายได้แน่นอนนะผมต้องการให้พี่ๆน้องๆเราขายกันได้นะ
ทองคำล้อมทั้งองค์
อันนี้ที่ไหนครับสมเด็จที่ไหนครับป๋า
ไม่รู้แต่เป็นทองคำ
โอ้เป็นทองคำเลยนะฮะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เขาฝังอยู่
เนี่ย โหอย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับป่าครับ
เมื่อเช้าเมื่อกี้เขามาถามเปิดไว้20,000เองเนี่ย
เปิดไว้20,000นะ FC นะ
20,000
ไม่รู้ที่นะครับแต่ว่าเนี่ยฮะมีทองฮะตีที่ว่าเราแบบขายเปิดราคานี่เพราะว่ามีเป็นทองนะ
เป็นทองหน้าหลัง
ฮะ
ทองประจำวันพระประจำวันนะก็ด้านหลังเป็น
เนี่ยเป็นพระประจำวันนะที่ล้อมสมเด็จอยู่นะฮะ
ไม่รู้ใครสร้าง
ใช่อาจจะเป็นเกจิดังๆนะอาจจะเล่นกันเกินนี้ก็ได้นะฮะแต่ป๋าเขาก็เปิดอยู่แค่นี้นะฮะ20,000นะฮะเนี่ยเวลาเป็นตู้ก็จะจับลำบากหน่อยนะ
ใช่ ใช่
FC ครับ
ใช่เป็นตู้ นี่มาเหสวนเนื้อจริงแต่ว่าไม่รู้ใครสร้างเขาบอกไม่ถึงยุค
เก่าดีเก่าดีฮะเปิดไปเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยป๋า
องค์นี้ก็เปิดไว้30,000
30,000นะฮะ
มาเลี่ยมเงินอยู่
ครับผม นี่ฮะ มาดูนี่ฮะหลวงพ่อเงินบ้างนะฮะจอบนะครับผม
มีที่ผมไม่เป็นนะแต่ผมก็วางไว้งั้นแหละ ที่ไม่เป็น
เก่าๆนะเอากันแค่ชอบนะฮะชอบกันก็
ใช่ใช่
ว่ากันมานะครับ FC ครับผมเดี๋ยวโทรถามราคากันได้นะ FC ครับผมผมก็จะถามกันเป็นบางองค์นะฮะ FC ครับนี่ฮะ เหรียญนี่หลวงพ่อเดิมนะฮะ
เออ
แจกแม่ครัวป่ะฮะอย่างเงี้ย
ใช่แต่ไม่กลัว
เนี่ยแจกแม่ครัวแล้วแม่ครัวไม่เอานะฮะ เลยตกมาอยู่ถุงมือลูกหลานนะฮะเนี่ย
<laughs> ลูกหลานแม่ครัวไม่ยอมเก็บ
ฮะแม่ครัวไม่เก็บนะแม่ครัวไม่เก็บนะฮะ
แม่ครัวไม่ยอมเก็บ
นี่ฮะ
นี่เหรียญรอ6
เหรียญรอหกนะฮะเหรียญรอหกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับป่าครับเหรียญเท่าไหร่ครับ
อันนี้1,200
1,200นะฮะเหรียญละ1,200ทุกเหรียญนะฮะ
ใช่ จะมีนี่56นี่56ไอ้นี่เปิดไป3,000
เหรียญนี้3,000นะฮะ
นี่56
เป็นเหรียญเงินทุกเหรียญเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เหรียญเงินทุกเหรียญเลย
เนี่ยคือถ้าใครเนี่ยเห็นหน้าป่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันได้นะ นี่ฮะอดีต เรียกว่าดาราตัวร้ายนะฮะค่าย ป๋าฉลองใช่ไหมฮะอยู่กับป๋าฉลองเล่นหนังหลายเรื่องแล้วนะฮะ นะครับผม สุดยอดนะฮะเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมป๋าเล่นพระมากี่ปีแล้วครับป๋าครับ
ก็ประมาณสัก20 กว่าปี
20 กว่าปีโอ้โห เรียกว่าเล่นหนังควบคู่กับเล่นพระไปด้วย
ใช่เล่นหนังก่อน
เล่นหนังก่อน เล่นหนังก่อนนะฮะ โอ้แสงอาจจะ มืดๆนะ FC ครับผมถ่ายย้อนแสงหน่อยมันจำเป็นต้องถ่ายอย่างเงี้ยนะฮะ เล่นพระมา20 กว่าปีเนี่ยเคยฟุกเคยขายอะไรท่วมหนักสุดอะป่ะครับในชีวิตเลยอะ
เคยขายวัดเกตตันเล็กไป80,000
สมเด็จวัดเกต
ใช่แล้วก็ขายนเรศวรกิ่งนเรศวรไป50,000
อ๋อนั่นฮะแล้วซื้อมาแพงไหมป่ะครับ
ไม่แพง
ซื้อมาเรียกว่า
สมเด็จนั่นซื้อมา250
ซื้อมา250
ใช่
โอ้
แต่ กิ่งนเรศวรนี่ตกลงแล้วซื้อมา1,000
อ๋อกิ่งในสวนซื้อ1,000ขาย50,000
ใช่
โอ้นี่
ขายชอบพิโลกอ่ะ
อ๋อขายพี่ชอบไปเลยนะโอ้เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่นะ
ใช่ใช่ เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานอย่างหลายปียังครับป่าครับ
กิ่งนเรศวรเมื่อปี53
โอ้ก็ไม่นานไม่นานนะ
ไม่นานไม่นานนะ แต่สมเด็จนี่อยู่ประมาณปี4กว่าๆปี 45
อ๋อเห็นกว่าก็ดี20 ปีมาแล้วนะฮะโอ้โหเปิดเลยนะฮะโหเงิน80,000ตอนนั้น
ใช่ โอ้
เยอะมาก
สมเด็จยังไม่แพงเลยสมเด็จ
สมเด็จยังไม่แพงเลยนะฮะ
วัดเกตนั้นยังเล่นอยู่ไม่ถึงแสนกว่าบาทเลย
อืม ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ก็โห หลักหลายๆนะเดี๋ยวนี้
โอ้ สุดยอดครับป่าครับ แล้วเคยโดนพระเก๊เลยหนักๆไหมป่าครับ
เคยเดินนั้นปุดโต๊ะ20,000 กว่า
หลวงปู่โต๊ะ 20,000 กว่า
20,000 กว่าเขารับประกันด้วย
รับประกันด้วย
แต่ก็เขาไม่ยอมคืนเงิน
อ๋อ เขารับประกันด้วย
ใช่
โอ้โห
เขาไม่ยอมคืนบอกเอาพาไปคืนเขาบอกเขาใช้เงินไปหมดแล้วอ่ะ
รับ นาน
เขาก็ไม่คืนเงินเราก็ไม่ว่าไงก็เราก็ไม่เป็นไรไงเราก็
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่ได้ซีเรียส
ถือว่าซื้อคนเลย
ใช่ซื้อคนเลย
นะ ซื้อคนนะฮะสองเงิน25,000ก็ซื้อคนไปนะฮะนี่ฮะวงการนะครับผม
ก็เคยได้นั่นก็มาไอ้ ชินราชอินโดจีนนะพิมพ์2
ครับผม
มาซื้อมาอยู่ก็หลักร้อยนี่เนี่ยก็ขาย
อืม
ก็แพงขายไม่แพงขายมา 10,000 กว่าบาท
ครับ
15,000
อืม
แต่พระไม่สวย
ครับ อืม
ก็อย่างเงี้ยทั้งโดนทั้งได้
อ๋อต้องมีครับวงการนะฮะ ต้องมีนะครับผม
โดนทั้งได้
เคยขายอะไรหลุดๆตกควายไหมป่ะ
เคย
ในชีวิตเนี้ย
โอ้หลุดจริงๆ
ครับผม
เคยหลุดสมเด็จไปวันละครั้งเดียวแท้ๆเลยนะ
สมเด็จวัดระฆังแท้ๆเลย
ขายไป100 เดียว
ขายไป100 เดียว
100 เดียวจริงๆ
โอ้โหแล้วรู้ได้ไงว่าเราหลุดหรือไงหรือเราไปเห็นเราไปเจอ
เราไปเจอเขาไปลงหนังสือไงพระเราจำเราได้ไง
โอ้โห
เอามาจากชาวบ้านเมื่อตอนเล่นพระใหม่ๆมาจากชาวบ้านเอามาจากพี่ชาย
ครับ
ชาวบ้านเลยนะ
ครับผม
ก็ไม่รู้ยังเริ่มพระเล่นพระใหม่ๆไม่เป็นไง
ครับ ครับ
เขาก็มาเที่ยวไล่เที่ยวคือดูแปลกๆเขาก็บอก เราก็เคยตีไป100,000ก็บอกเฮ้ยเนื้อมันกระด้างอ่ะ
ครับ
ถ้า มันถูกเอาไปเล่นได้เขาบอกงี้
ครับ
เราก็คนนั้นไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อมีคนอื่นมาแล้ว
ครับ
เฮ้ยพระองค์นี้มันดูแปลกๆเว้ยเราเล่นเราไม่เล่นพระใหม่ๆเราไม่เป็นพระอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อโดนสวดเราก็เขวเลย อื ม
ซื้อไปดู
ผ่านมานานยังเหตุการณ์นี้ป่ะครับ
อุ้ยเข้าอายุ ตก20 กว่าปีอะ
อืมก็แรกๆเข้าวงการเลยนะ 20 กว่าปีก่อนนะ
แรกๆกันเข้าวงการเลยนั่นแหละ
โอ้โห
ไม่รู้เรื่องพระเลย
ขายไป100 เดียวป่านนี้ก็กลายเป็นองค์ในตำนานไปแล้วบ้างเนาะ
ลงไปตำนานหนังสือมันยังเคยลงเลยบางเล่มยัง
ลงหนังสือด้วยนะ
สือยังดูเลยยังเจอเลย
เรามั่นใจเลยโอ้โหนี่พระเราแน่นอนเลยจำตำหนิได้
โอ้เขา จำตำหนิได้ไง
พอเราส่องทุกวันเนี่ยผมเข้าใจตรงเนี้ยผมเข้าใจเลย
ไอ้พิมพ์ทรงเจดีย์ตรงนี้มันจะมีติ่งไงติ่งมันแหลมออกมาเราก็เอามีดไปแคะติ่งให้เป็นรูถ้าเอ้ยมันเรายังเล่นใหม่ๆไม่รู้ว่าติ่งอะไรนึกว่าเนื้อมันเกิน
มีหลายคน อืม อืมครับ
พอก็ซื้อไปแล้วเขาไปลงหนังสือไอ้รูนั้นยังอยู่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ
เราจะไปจำของเราไม่ได้อ่ะ
เออเราเคลียร์เองอะนะ
ใช่เราไม่ได้คนเชียร์
โอ้โหนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะโมเมนต์ชีวิตของป๋านะฮะครับผม
ก็ถึงบอกไง ใช่ ไม่มีรวยขายผ้ามาแล้ว20
นะฮะ
ปียังไม่รวยเลย
ครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะรวยแล้วนะเดี๋ยวผมถ่ายลงให้เนี่ยป๋าฮะ
ได้ ขอบคุณมาก
เนี่ยนะฮะ FC ก็เดี๋ยวนะฮะอุดหนุนป๋ากันนะครับผม
ครับ
ตอนนี้งานแสดงไม่มีหรือว่าไม่ได้รับงานนะป๋าช่วงนี้
ไม่มีแล้ว ไม่ได้เล่นแล้วอายุ
ไม่ได้เล่นนะร่างกายไม่ไหวนะฮะ
60 กว่าแล้ว
นะฮะ
ไม่เล่นแล้วยังมีอยู่
เนี่ยพระบูชานี้เท่าไหร่ป๋าครับ
ไอ้นี่เปิดไว้5,000
5,000นะครับ FC ครับนี่เนี่ยทักมาได้นะครับผม
5,000
นี่นะครับผมเรียกว่าสู้ชีวิตจริงๆนะฮะแต่ชีวิตก็สู้กลับนะฮะ
ใช่ ใช่
<laughs> นะเนี่ยดูครับ FC ครับผม เนี่ย อุดหนุนกันนะครับ FC ครับเดี๋ยวนั้นมานะ
ดีนะได้เหรียญมาสองถุงอ่ะหนูอ่ะ
ครับผม เนี่ย
ดูได้นะหนู เขามาเจ้าเดียวกันเหมือนกัน
ก็ถ่ายดูนิ่งๆเลยนะฮะ
ดูได้เผื่อจะถูกใจ มีเวลา
ครับผม อ่ะดูนี้กันอีกทีนะครับ FC ครับเนี่ยฮะ ทักมานะครับ FC นะเนี่ยสิงอะไรอย่างเงี้ย
งาแกะแต่ไม่รู้ของใคร
งาแกะนะฮะเลี่ยมเงินเลยนะครับ FC ครับ
นี่ก็หลวงพ่อกวยออกหนองอีดุก
พระบูชา อันนี้อะไรนะอะไรนะป๋า
หลวงพ่อกวยออกหนองอีดุก
หลวงพ่อกวยออกหนองอีดุก
ใช่
เป็นชื่อวัดใช่ไหมฮะ
ชาติหนองอีดุก
วัดหนองอีดุกนะฮะโอ้นะฮะอย่างเงี้ยแพงไหมป๋า
ใช่ ผมเปิดไว้3,000
เปิดไว้ 3,000 นะฮะ
ซื้อมา 2,000นะเขาจะมาต่อไม่ถึงไงเราก็เลยไม่ขาย
นะฮะ
เขาจะซื้อไม่ถึง
นะครับผม
ก็เลยปล่อย
นี่ฮะ โอเคนะครับผมท้ายต้องขอเบอร์โทรป๋าแล้วครับ
089
089
061
061
7714
7714ขออีกครั้งครับป๋าครับ
ใช่ 089
089
061
061
7714
7714 ครับป๋าชื่ออะไรนะครับผม
ครับ ชื่อหลอง ชะหลอง
ป๋าฉลองนะฮะ
ได้
ฉลองนะฮะโอเคนะฮะ
ครับชอชิงรอลิงออ่างงองู
ชอชิงรอลิงออ่างงองูนะฮะ
ง่ายๆ
ก็อย่าลืมนะฮะทักมานะฮะพระของป่าฉลองนะฮะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
โอ้เนี่ยผมถ่ายอย่างนี้แสงนั่นหน่อยเห็นชัดหน่อย <laughs> โอเคขอบคุณป่าฉลองมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
รถมาแล้ว
บรรยากาศ วชิระนะฮะวชิระบารมีนะฮะตลาดพระเครื่องวชิระบารมีมีนัดทุกวันจันทร์นะฮะจังหวัดพิจิตรนะครับ FC ครับมีนัดทุกวันจันทร์นะฮะ ผมก็บางทีอาจจะลืมบอกนะว่าอะไรยังไงนะฮะเนี่ยก็เป็นท่ารถขนส่งเนี่ยมีรถเนี่ย คลิปนี้ประมาณนี้ครับ FC ครับเอาสั้นๆนะฮะ FC ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ